โตแล้วเหนื่อยไหม บางวันเราก็ถามตัวเองแบบนี้เหมือนกันค่ะ
พี่เบน มายว่าเด็กสมัยนี้โตเร็วเนาะ แต่พอหันกลับมามองตัวเอง มายก็เพิ่งรู้ว่าตอนเรายังเด็ก เราก็แบกอะไรไว้เยอะเหมือนกันนะ
จริงเลยครับน้องไมค์ตอนเด็กๆ เราโตมากับคำว่า ต้องตั้งใจเรียน ต้องเก่ง ต้องทำให้ดีที่สุด เหมือนมันกลายเป็นเงื่อนไขความรักของใครหลายคนเลยอะถ้าเราทำดี เราจะถูกชม แต่ถ้าเราพลาด เราจะถูกตำหนิทันที
ใช่ ตอนนั้นยังไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงเหนื่อย แต่พอโตขึ้น มายเพิ่งเข้าใจว่า เราถูกปลูกฝังให้เชื่อว่าความเก่ง คือสิ่งที่ทำให้เรามีค่า พอโตมาปุ๊บ ความคาดหวังมันก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่ในห้องเรียนแล้ว มันขยายไปทุกมุมของชีวิตเลยอะทั้งเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องความสำเร็จ หรือแม้แต่การต้องดูดีตลอดเวลา
บางทีมันก็เหมือนต้องใส่หน้ากากเข้าไปในทุกบทบาทนะ เป็นลูกที่ดี เป็นเพื่อนที่ดี เป็นพนักงานที่รับผิดชอบ เป็นคนรักที่เข้าใจทุกอย่าง แล้วพอเรารู้สึกเหนื่อยขึ้นมา กลับรู้สึกผิดอีก ว่าทำไมเราถึงไม่เก่งเหมือนเมื่อวาน
มายเคยมีช่วงที่นั่งนิ่ง ๆ อยู่เฉย ๆ ก็รู้สึกผิดนะ รู้สึกว่าเราควรจะทำอะไรให้มากกว่านี้สิ มันเศร้านะที่เรารู้สึกผิดกับการหยุดพัก ทั้งที่จริง ๆ แล้ว เราแค่เหนื่อยเท่านั้นเอง
ใช่ และบางคนเหนื่อยจนเริ่มไม่แน่ใจว่าตัวเองยังเป็นตัวเองอยู่ไหม พอใช้พลังไปกับการพยายามเป็นให้คนอื่นยอมรับ
เราลืมไปว่า เราก็แค่คนธรรมดาที่ไม่ต้องเก่งทุกวันก็ได้ เราก็มีหัวใจที่ต้องการพัก ต้องการปล่อยวาง ต้องการความอ่อนโยนจากตัวเองบ้างเหมือนกันนะคะ
เพราะสุดท้ายแล้วไม่ใช่ทุกวันที่จะต้องสำเร็จ แต่ทุกวันควรมีที่ให้ใจเราได้หายใจบ้าง
น้องไมค์ว่าไหม ทุกครั้งที่เรารู้สึกแย่ มันเหมือนเราจะได้ยินเสียงในหัวว่า ต้องพยายามอีกหน่อยสิ สู้ต่ออีกนิด เหมือนเราถูกสอนให้เดินต่อให้เร็วเข้าไว้ แต่ไม่ค่อยมีใครสอนว่า ถ้าไม่ไหว พักก็ได้นะ
ใช่เลยค่ะพี่เบน มายเองก็เคยเป็นแบบนั้นนะ คือพอเรารู้สึกเหนื่อยมากๆ กลับมีเสียงในหัวว่า เรายังไม่พอหรอ หรือคนอื่นเขาก็ทำได้ทำไมเราจะทำไม่ได้ แล้วเราก็ฝืน ฝืนจนลืมไปว่าร่างกายกับใจเราก็มี limit เหมือนกันนะคะ
พี่ว่าหลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดว่าการพักเท่ากับยอมแพ้ ทั้งที่ความจริงแล้ว การพักคือการเคารพตัวเองนะน้องไมค์เหมือนรถที่ต้องเติมน้ำมัน เราเองก็ต้องเติมพลังให้หัวใจเหมือนกัน
นั่นแหละค่ะ และบางวัน การที่เราตื่นสายหน่อย หรือปล่อยตัวเองให้นั่งเงียบๆ ไม่แตะงาน ไม่แตะมือถือ ไม่ต้องคุยกับใครเลยสักคน มันก็โอเคมากๆแล้วนะ มันไม่ใช่ความล้มเหลว แต่มันคือการอยู่กับตัวเองอย่างแท้จริงค่ะ
มีวันหนึ่งพี่นั่งอยู่คนเดียวทั้งวัน ไม่ได้ทำอะไรเลย แค่ฟังเสียงฝน อ่านหนังสือ แล้วก็รู้สึกว่า เออ เราก็ยังอยู่ตรงนี้นะ ยังหายใจ ยังมีมุมที่สงบอยู่ในตัวเรา แม้รอบตัวจะวุ่นวายแค่ไหน
ฟังแล้วอบอุ่นเลยค่ะพี่เบน หมายว่าบางคนไม่เคยได้รับอนุญาตให้พักจากใครเลยนะ ไม่ว่าจะจากครอบครัว คนรอบตัว หรือแม้แต่จากตัวเอง แต่วันนี้ไมค์ขอเป็นคนหนึ่งที่บอกคุณว่า พักได้ค่ะ เหนื่อยได้ ไม่ต้องรู้สึกผิดเลยนะคะ
เพราะมนุษย์เราไม่ใช่หุ่นยนต์ที่ต้องมีประสิทธิภาพตลอดเวลา เรามีอารมณ์ มีความเปราะบาง และวันที่เราไม่ไหวก็ไม่เป็นไรเลยครับ มันไม่ได้ทำให้คุณมีคุณค่าน้อยลงเลยสักนิดเดียว
และบางที การที่เรายอมรับว่าเรายังไม่ไหวในวันนี้ มันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของพลังใหม่ ที่จะทำให้เราไหวกว่าเดิมในวันพรุ่งนี้ก็ได้ค่ะ
ให้ใจได้พักบ้างนะครับ คุณไม่ต้องเก่งทุกวันจริง ๆ น้องไมค์พี่ว่าเรื่องที่ยากที่สุดไม่ใช่แค่การยอมรับว่าเราเหนื่อยนะ แต่คือการยอมรับว่าเราก็ไม่เก่งเหมือนเดิมทุกวัน มันเหมือนใจเรายอมไม่ได้ว่าตัวเองมีวันที่ drop ลง
ใช่ค่ะ ไมค์ก็เคยรู้สึกผิดเลยนะ เวลาที่ตัวเองทำอะไรได้ไม่ดีเหมือนเดิม ทั้งที่มันก็เป็นวันธรรมดาธรรมดาวันหนึ่ง แค่เราอ่อนแรงนิดเดียว แต่กลับรู้สึกเหมือนเราควรทำได้มากกว่านี้สิ มันเหมือนเราไม่ให้พื้นที่กับความเป็นมนุษย์ของตัวเองเลยอะ
พี่ว่าเพราะเราเติบโตมากับความเข้าใจว่าคุณค่าของเราเท่ากับความสามารถของเรา ถ้าวันไหนเราทำไม่ได้ คนจะผิดหวัง เราจะผิดหวังกับตัวเอง และนั่นแหละมันกลายเป็นแรงกดดันที่เราแบกไว้ทุกวันโดยไม่รู้ตัว
พอพูดแบบนี้ไม่คิดถึงคำว่า perfectionist แบบเงียบ ๆ เลยค่ะ คนที่ดูเงียบ ๆ ไม่ได้บอกใครว่าเครียด แต่ในใจกลับคาดหวังกับตัวเองสูงมาก พลาดนิดเดียวก็รู้สึกแย่ ทั้งที่ไม่มีใครมาตัดสินเลย เราตัดสินตัวเองทั้งนั้น
ฟังแล้วก็เจ็บเบาๆเลยนะครับ เพราะผมก็เคยเป็นแบบนั้นเลย เวลาทำงานก็อยากให้ออกมาดีที่สุด อยากให้คนอื่นประทับใจ อยากรู้สึกว่าเรามีค่าผ่านสิ่งที่เราทำ
มาอยากชวนทุกคนที่ฟังอยู่ลองตั้งคำถามง่ายๆ กับตัวเองดูค่ะว่า ถ้าวันนี้เราไม่ได้เก่งเหมือนเมื่อวาน เรายังรู้สึกดีกับตัวเองอยู่ไหม ถ้าไม่ได้ทำอะไรสำเร็จในวันนี้ เรายังให้ความรักกับตัวเองได้หรือเปล่า
ถ้าเราตอบว่ายังยากอยู่เลย นั่นไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ แต่มันคือโอกาสดีที่เราจะค่อยๆ เปลี่ยนมุมมองว่า คุณค่าของเราไม่ใช่สิ่งที่เราทำได้เท่านั้น แต่มันคือการที่เรามีอยู่ตรงนี้ แค่นั้นก็พอแล้ว
ใช่ค่ะ ไม่ต้องเป็นคนเก่งที่สุดก็มีความสุขได้นะ บางทีแค่เป็นคนธรรมดาที่พยายามอยู่เงียบๆบนโลกนี้อย่างซื่อสัตย์กับตัวเอง ก็มีคุณค่ามากกว่าที่เรารู้ตัวด้วยซ้ำ
และถ้าวันไหนที่คุณรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ดีพอ ลองเปลี่ยนคำในหัวดูนะครับ จากคำว่า ยังไม่พอ เป็น วันนี้พอแค่นี้ก็ได้ ให้ตัวเองได้หายใจแบบไม่ต้องพิสูจน์อะไร สักวันหนึ่งคุณจะรู้ว่า แค่นี้มันก็ดีมากแล้ว
หมายว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกต้องเก่งเสมอ คือกลัวว่าถ้าเราหยุดคนอื่นจะเดินแซงไปหมดเลย
ใช่เลย เหมือนสังคมมันตั้งโจทย์ว่า ใครเก่ง ใครเร็ว ใครทำได้ก่อน คนนั้นคือคนที่ได้ไปต่อ แต่จริง ๆ แล้วอ่ะ บางคนอาจจะวิ่งเร็วตอนต้น แต่หมดแรงก่อนถึงเส้นชัย บางคนวิ่งช้ากว่า แต่ไปได้ไกลกว่า เพราะเขารู้ว่าตอนไหนควรเร่ง ตอนไหนควรหยุดพัก
พี่เบนพูดแบบนี้มายคิดถึงตัวเองเลยค่ะ บางทีแค่รู้สึกว่าฉันยังไม่เก่งพอ ก็ไม่กล้าแม้แต่จะเริ่ม กลัวว่าจะทำพัง กลัวว่าจะผิดหวัง หรือไม่ก็กลัวคนอื่นจะมองว่าเราไม่ดีพอ
นั่นแหละน้องไมค์ความกลัวแบบนั้นมันบั่นทอนเรามากกว่าความผิดพลาดจริง ๆ อีกนะ เพราะถ้าเราไม่กล้าก้าวออกไปเลยอ่ะ เราก็จะไม่มีโอกาสได้เรียนรู้อะไรใหม่ ๆ จริง ๆ แล้วการไม่เก่งวันนี้ไม่ได้แปลว่าเราจะไม่เก่งตลอดไป
ใช่ค่ะ เหมือนบางวันเราทำได้ไม่ดี ไม่ได้แปลว่าเราไม่มีค่า มันแค่เป็นหนึ่งวันธรรมดาที่เราอาจเหนื่อยหน่อยแค่นั้นเอง
แล้วบางทีวันที่เราดูเหมือนไม่เก่งนั่นแหละ กลับเป็นวันที่เรากล้าพัก กล้ายอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเอง แล้ววันนั้นน่ะอาจเป็นวันที่ใจเราได้หายใจจริง ๆ สักที
บางทีสิ่งที่เรียกว่าความเก่ง อาจไม่ใช่การทำได้ทุกอย่าง แต่คือการกล้าที่จะเป็นตัวเอง แม้ในวันที่ไม่พร้อมที่สุดก็ยังอยู่กับตัวเองอย่างอ่อนโยน
แล้วเราก็ไม่ต้องไปรีบวิ่งให้เหมือนคนอื่นเสมอหรอก บางคนวิ่ง บางคนเดิน บางคนหยุดนั่งมองวิวข้างทางบ้าง ไม่มีใครผิดหรอก เพราะสุดท้ายแต่ละคนก็มีเส้นทางของตัวเอง
ค่ะพี่เบน บางครั้งแค่เรายังอยู่ ยังพยายาม และยังไม่ลืมหันกลับมารักตัวเองในวันที่ไม่เก่ง ก็เพียงพอแล้ว บางวันเราอาจจะเก่งน้อยหน่อย แต่นั่นไม่เป็นไรเลยค่ะ แค่คุณยังอยู่ตรงนี้ ยังหายใจ ยังพยายาม คุณก็เก่งมากแล้วในแบบของคุณเอง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เก็บไว้ฟังในวันที่รู้สึกว่าไม่ต้องเก่งก็ได้
ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบนะคะ ฟังเพลิน Podcast ช่องที่เล่าเรื่องให้คุณฟังในวันที่คุณต้องการใครสักคนอยู่ข้างๆ